ถึงกิจกรรมการตัดรูปดาวนะคะ เด็กๆเลือกกรรไกรนะคะ ให้พร้อมเลยนะคะ จับให้ถนัดมือนะคะ กรรไกรเป็นสิ่งสำคัญเลยมาค่ะ ดาวนะคะ รูปดาวของเรานะคะ เขาจะเป็นเส้นตรงนะคะ คล้ายๆฟันปลาไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเส้นหยักฟันปลาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเวลาตัดจะต้องกะมุมใดมุมหนึ่งมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนมือเหมือนทุกครั้งที่เราค่อยๆตัดกันนะคะ ทำตามคุณครูเลยนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ตัดเส้นตรงไป นี่ ถึงรอยฟันปลาละหมุนค่ะ เด็กๆหมุนมือนะคะ หมุน หมุนทั้งสองข้างเลย เพื่อจะตัดแฉกของดาวออกมาหนึ่งเส้นนะคะ อ่ะ หมุนมือกลับค่ะ เด็กๆหมุนมือกลับ ตัดเส้นตรงเป็นฟันปลาอีกหนึ่งครั้ง หมุนมือกลับอีกหนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆหมุนไปเรื่อยๆเพื่อจะได้จับถนัดขึ้นนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ อ่ะ หมุนนะคะ หมุนเพื่อให้จับถนัดขึ้น หมุนตามคุณครูเลยค่ะลูก เอาทีละเส้นนะคะ แบบนี้เลย นี่ เห็นไหมคะ อ่ะ คราวนี้ก็หมุนอีกหนึ่งครั้ง สังเกตว่าเวลาเราหมุน ปลายแหลมๆจะอยู่ด้านหน้าเราตลอดเลยนะคะ ให้ตัดไปหาปลายแหลมทุกครั้งนะคะ อ่ะ หมุนกลับอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ตัดตามเส้น นี่ อ่ะ หมุนปลายแหลมไปข้างหน้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ตัดไปตามเส้น นี่นะคะ หมุนเข้าหาตัวเอง ตัดไปข้างหน้าเพื่อเป็นแฉกดาว สุดท้ายหมุนให้ไปข้างหน้าแล้วก็ตัดแฉกสุดท้าย ได้รูปดาวแล้ว เห็นไหมคะ ให้เด็กๆฝึกนะคะ เด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ